วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่19กุมภาพันธ์พุทธศักราช2560วันนี้เป็นวันแรม8ค่ำเดือน3เป็นวันพระ คณะทาญาติโยม <coughs> แล้วก็ วันวานวันก่อน หลวงพ่อมีแต่พูด เรื่อง คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม ถ้าจะว่าไปแล้วก็ มันห่างตัวของพวกเราเกินไป แต่ว่าเรื่อง พูดเรื่องแพ้เรื่องชนะนะ ผู้แพ้ก็ หลบหนีเตลิดเปิดเปิงผู้ชนะก็ หัวเราะ แต่ผลที่สุดทั้งผู้แพ้ผู้ชนะ ถึงคราวจุดจบมา ก็ถึงจุดจบด้วยกัน คือความตาย ไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ นี่แหละ อันนี้ก็คือถ้าจะพูดเข้ามาหาตัวของพวกเราแล้วก็ พวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ถึงจะแพ้ถึงจะชนะ ก็มีจุดจบ เราต้องงบบัญชีของเราด้วย ผู้แพ้ก็ตามผู้ชนะก็ตาม บัญชีบุญของเราเพียงพอหรือยัง ถ้าผู้แพ้ อย่างพระโมคคัลลาเนี่ยถูกโจรฆ่าเนี่ยแพ้เป็นผู้แพ้ แต่ท่านได้เป็นพระอรหันต์ ผู้ที่กระทำไปก็เป็นบาป บางทีผู้ชนะ ก็เป็นผู้มีบุญผู้แพ้ก็เป็นผู้ ทำความชั่วก็มีอย่างพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ชนะนะแต่ท่านไม่หวังชนะหรอกแต่เป็นผู้ชนะ ถ้าคิดดูแล้วเทวทัตเนี่ยเป็นผู้แพ้นะ จากนั้นก็ตกนรก พระพุทธเจ้าเข้าสู่นิพพาน นี่แหละถ้าปิดงบนะปิดงบสุดท้าย เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านก็เหมือนกันนั่นแหละ ทั้งที่ชีวิตเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา ให้ระลึกไว้อยู่เสมอ ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ ระลึกถึงความตายสบายนัก หักรักหักหลงในสงสาร หักรักด้วยหักหลงด้วยในสงสารสังสารวัฏ ถ้าหากว่าเราไม่ระลึกถึงความตาย ถ้าเอาจะชนะใครก็ไม่แต่คิดจะชนะอย่างเดียว ผู้กลัวก็กลัวแพ้ ถึงจะแพ้ก็เถอะ ก็ยังว่าจะเอาชนะเขาให้ได้ นี่แหละโลกอันนี้มันเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะนั้นพวกเรา ได้เกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ถ้าเรามาวิเคราะห์ดูถึงจะแพ้หรือถึงจะชนะ อย่างไร มันถึงถ้าหากว่าอยู่ในโลกนั้นมันก็ถึงจุดจบอย่างเก่า ถ้าว่าชนะกิเลสภายในใจของตนเองได้นะเลิศประเสริฐที่สุด เอาชนะกิเลส โลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะ ออกจากจิตใจของตนเองได้นั่นแหละเลิศประเสริฐ เพราะนั้นเราต้องมองจุดนี้ด้วยนะ มองเข้ามาหาตัวเอง อย่าไป หวังแพ้หวังชนะ ทางโลกเกินไป อย่าไปช้ำเติม คนที่เขาแพ้เขาชนะ อย่าไปส่งเสริมซ้ำเติมผู้แพ้ผู้ชนะ ให้มองเอาไว้ว่าถึงจะแพ้หรือชนะ ยังไง เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมด ไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ แต่ พวกเราทุกคนให้มองตนเองเถอะ เรา มีคุณงามความดีเป็นที่อุ่นใจและยัง กิเลสภายในใจของเราหลุดพ้นและยัง นี่แหละให้พวกเรา ดูตนเอง ให้สั่งสมคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจ อย่าตั้งอยู่ในความประมาท ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ พระพุทธเจ้าไม่แต่สอนท่านสอนอย่างนั้นนะสอนพวกเรา แต่ทีนี้ให้พวกเรามอง <coughs> เข้ามาหา ตัวเอง เราเนี่ยตั้งอยู่ในความประมาทหรือเปล่าหรือเราเตรียมพร้อม ประกอบคุณงามความดี ตลอดไปหรือเปล่า หรือเรา มีสติสัมปชัญญะ อยู่ในตัวของเรา โดยไม่ขาดสายหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้พวกเรามองนะ ไม่ว่าแต่พวกเราทุกท่านนะหลวงพ่อก็มองหลวงพ่ออีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ พวกเราก็ให้มองตนเอง สรุปแล้วก็คืออย่าตั้งอยู่ในความประมาท <coughs> ตรงไหนที่ <coughs> มันด้อยมันต่ำอยู่ ให้ทาน เราก็ตามมีตามเกิดที่มันเกิดขึ้นมา เราก็เสียสละโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียสละให้พ่อให้แม่ ให้ ผู้ที่ด้อยกว่า ผู้ที่ต่ำกว่าด้อยกว่าเราก็ ให้เขา อย่างเห็นหมามันผอม มันหิวเรามีอยู่มีกิน เรามีอยู่มีกินเราก็ควรจะแบ่งให้หมาบ้างเพราะมันหมามันผอมมันหิวนะ นี่แหละ อันนี้ก็คือเป็นการเสียสละ ไม่ใช่ว่าการเสียสละคือไม่ได้เป็นเงินเป็น หมื่นเป็นแสนเป็นล้าน จึงค่อยทำไม่ใช่ การเสียสละคือน้ำใจนั่นแหละเสียสละให้กับสรรพสัตว์ให้กับผู้ด้อยกว่าเรา หรือให้ทดแทนพระคุณผู้มีอุปการะคุณสำหรับเรา แต่ว่า ตัวของเราเอง ก็ดู อย่าให้ขาดตกบกพร่อง ทั้งท่านทั้งเรา ช่วยมอง อันนี้ฐานะการเป็นอยู่ศีล รักษากายวาจาให้เรียบร้อยอย่างวันนี้เป็นวันพระอย่างนี้แหละ เรามีศีลหรือยัง เราเป็นพุทธ <coughs> เราเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า เราเป็นผู้มีศีลหรือยังวันนี้ วันพระนะ ตามไม่จริงวันพระนี่เป็นวันธรรมัสวนะ <coughs> พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ตั้งแต่นู้นตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้ายัง ทรงพระชนอยู่อุบาสกอุบาสิกา ถึงวันพระอย่างนี้แหละก็ถือ เครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียน เข้าไปสู่วัดวาศาสนาจากนั้นก็ฟังพระธรรมเทศนาประกอบคุณงามความดีรักษาศีล อันนี้คือ พันวันธรรมสวนะสำหรับอุบาสกอุบาสิกา เราเป็นผู้มีศีลนะยัง เราขาดตกบกพร่องในศีลข้อไหน อย่างนี้เป็นต้น <coughs> ศีลของฆราวาสก็คือศีลห้าเนี่ย ที่หลวงพ่ออธิบายแล้วบอกกล่าวแล้วบอกกล่าวอีก ถ้าว่าผู้ มีอายุมากขึ้นมา หรือว่าผู้ที่เสียสละจากชั่วการชั่วเวลาหรือว่าบวชเนกขำมาอยู่วัดเนี่ยบวชเนกขำ มาปฏิบัติธรรมรักษาศีลอุโบสถ อันนี้ก็แปลว่าแข็งขึ้นมาเคร่งครัดขึ้นมาในระดับหนึ่ง แต่ว่าศีลห้าเนี่ยเป็นศีลทั่วๆไป สำหรับฆราวาส นี่แหละ อันนี้พวกเราขาดตกบกพร่องหรือยัง ขาดตกบกพร่องไหมมองตนเอง ถ้ามันยังขาดตกบกพร่องเอาพยายามทำให้เต็มตื้นขึ้น จากนั้นเรื่องภาวนา เราภาวนาค่ำคืนแต่ละวัน เราได้ภาวนาไหม ได้กำหนดจิตกำหนดใจไหมได้ดูตนเองไหม นี่แหละ ก็พยายามดูจุดนี้อีกเหมือนกันเรื่องภาวนาเนี่ย มันโดยมากเลยล่ะ ไม่ค่อยใส่ใจและสนใจ แต่ตามไม่จริงเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานะเรื่องภาวนานี่นะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านคณะทาญาติโยม ให้ใส่ใจเรื่องภาวนาเพราะว่าเป็นบุญกุศล มากมายมหาศาลทีเดียวการนั่งภาวนาทำจิตใจให้สงบ กำหนดอะไรกำหนดลมหายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธ แต่วิธีการเนี่ยทำง่ายแต่ มันสู้กับอารมณ์ สู้กับความนึกคิดทางด้านจิตใจ ไม่ใช่ของธรรมดาตัวนี้แต่ที่ยังไง เราเป็นพุทธศาสนิกชนเราเชื่อ ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เชื่อในธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราต้องปฏิบัติ ตั้งนาฬิกาให้เลยอย่างน้อยวัน คืนละ5 นาทีได้ไหมนั่งแต่ละครั้งเมื่อมีโอกาส ถ้านั่งอย่างอื่นทำอย่างอื่นแล้วยังทำได้ นั่งภาวนา5 นาทียังทำไม่ได้โอ้ชักจะแย่เกินไปแล้ว จากนั้นก็ขยับขึ้นไป10 นาทีได้ไหม20 30 นาที แต่หลวงพ่อไว้อย่างน้อยสัก30 นาทีแต่ละคืนนะ ก่อนหลับก่อนนอนเรานั่งภาวนาสงบจิตสงบใจกำหนดหายใจ เข้าพุทหายใจออกโธหรือว่า นับลมหายใจเข้าตัวเองก็ได้ หายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับสองสามสี่ห้า มันไม่เผลอถึง100นะกลับมาหนึ่งอีกถ้ามันเผลอที่จะไปนับต่อนะ ในกลับมานับหนึ่งอีกถ้ามันเผลอกลับมานับหนึ่งอีก มันเผลอยังไง แต่พอมันจะเผลอมันเค็มเคิมหรือเบลอนะ หายใจเข้าเลขขี้หนึ่งหายใจออกเลขคู่สอง หายใจเข้าเลขขี้สามสี่ขี้คู่ขี้คู่ ไปถึง100ถ้ามันไม่เผลอ เอากลับมาอีก นับหนึ่งอีก ถ้ามันเผลอเป็นถึง20มันเผลอ พอนับเข้าไปมันขี้คู่ใช่ไหม พอนับไปอีกทำไมมันคู่ขี้วะ มันทำไม เลข12หายใจเข้า12หายใจออก13เนี่ยแปลว่าคู่ขี้แล้วท่านเอาไม่ได้แปลว่าหลงแล้วเผลอแล้ว ถ้าเผลอแล้ว แล้วก็กลับมาอีก นะ อันนี้แหละคือขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ให้ภาวนาทำจิตใจให้สงบ จากนั้นจิตใจของเราก็จะสงบแล้วทีนี้นิ่งนะ ให้พุทโธพุทโธพุทโธต่อไป นี่แหละขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ทานแล้วก็ทำศีลแล้วก็มีสมาธิภาวนาแล้วก็ปฏิบัตินี่แหละ อันนี้คือตั้งอยู่ในความไม่ประมาทและระลึกถึงความตายไว้อยู่เสมอมรณังเมภวิสติข้าพเจ้าจะต้องถึงจุดจบอีกสักวันหนึ่งข้างหน้าไม่รู้ว่าวันใดมันวันไหนล่ะ อันนี้ไม่ใช่ <coughs> เอาเรื่องความตายมาพูดมาขู่กันนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แต่เราอยากไม่อยากจะคิดเท่านั้นเองแต่ตามไม่จริงไม่อยากจะคิดก็ต้องคิดไว้ก่อนนะดีที่สุดนะ วันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดเพียงเท่านี้ก่อนแล้วทำไมเสียง มันไม่ผิดปกติเป็นยังไงวะ มันก็เป็นวัดคือกันกับหลวงพ่อเนี่ยเครื่องเนาะ <laughs> พอมันไอไปแล้วมันก็ได้เสียงใสขึ้นวันออกไป แต่ก่อนเสียงพวกมั่วๆเนี่ย พอมันไอขึ้นมาเสียงใสขึ้น เครื่องหลวงพ่อก็เป็นหวัดเป็นไอขึ้นกันนะลูกหลานเนี่ย เอารับพรในทีนี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพ รามาติกันโต เนบุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะโรโค สตุมาเตภาวะตวันตรายโยสุขี อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏ พลวัฏโกวันนาวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัต อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตสสาสยสิทธิทานัง โสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจะโพคังวุติจยสวัสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมัง ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภาวันภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรม เวนัสทาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทาโสทิ ภาวันตุเต